สวัสดีครับพี่น้อง มาพบมาพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง กับนายฮ่างคนบ้านนา สำหรับมื้อนี้ก็สิได้มาเว้าเกี่ยวกับเรื่องการสางใบ การสางใบอ้อย ลำดับแรกพี่น้อง สำหรับนายฮ่างคนบ้านนาเอง วัตถุประสงค์อีหลีในการสางใบก็คือ เพิ่มน้ำหนักพี่น้อง เพิ่มน้ำหนักให้กับอ้อย เพราะว่าอ้อยที่มีใบหุ้มห่อ ลำสิบ่เต็มพี่น้อง สิบ่เป่ง แต่ว่าอ้อยที่ได้ทำการสางแล้ว ลำอ้อยก็เป่งขึ้น บ่ได้ลีบ เพราะว่ามีกาบหุ้มห่ออ้อยสิเป็นการลีบเกิดขึ้น สำหรับหลายท่านหลายคนก็เข้าใจว่าการสางใบอ้อย เพื่อเป็นการกันล้ม สำหรับเรื่องนี้บ่เป็นความจริงเด้อพี่น้อง การสางใบอ้อยบ่สามารถที่กันการล้มของอ้อยได้ แต่ก็เฮ็ดให้อ้อยแข็งแรงขึ้น เพราะว่าโดยทั่วไปหรือว่าคนส่วนใหญ่มองการสางใบเป็นการเพิ่มน้ำหนักของอ้อยโดยตรง แม่นสิสางอ้อยได้น้อยหรือว่าได้สูงหรือว่าได้บ่หลายพี่น้อง ถ้าเกิดจากแรงลมหรือพายุเกิดขึ้น ก็สามารถล้มได้คือเก่าพี่น้อง อ้อยที่สางใบไว้แล้วก็ยังเนื่องได้พี่น้อง ก็ยังเนื่องตามแรงลม ตามแรงฝน และก็อย่างหนึ่งคือ สภาพดินเฮาเละ อ้อยเฮารับน้ำหนักอย่างหลาย ก็ย่อมเกิดอาการเอียงหรือเซได้ เป็นการเอียงที่อ้อยได้รับน้ำหนักพี่น้อง นอกจากที่เฮาได้น้ำหนักแล้ว ได้ความแข็งแรงพร้อม ส่วนความสวยงามก็ย่อมตามมาเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้อง เหลียวเบิ่งแล้วก็ค่อนข้างที่จะสะอาดตา และสิ่งต่อมาอีก เฮาก็ยังได้ปุ๋ย แบบว่าปุ๋ยพืชสดนะพี่น้อง สำหรับพี่น้อง เพิ่นก็ได้สอบถามมาว่า ได้ฉีดจุลินทรีย์ หรือว่าฉีดน้ำหมักอย่างอื่นบ่ใส่ใบอ้อย เพื่อเป็นการย่อยสลายใบอ้อย สำหรับช่วงหน้าฝน นายฮ่างคนบ้านนาบ่ได้ฉีดจุลินทรีย์หรือน้ำหมักต่างๆ พี่น้อง เนื่องจากหลายท่านหลายคนคงจะเข้าใจว่า พวกจุลินทรีย์หรือน้ำหมักต่างๆ เฮ็ดให้ดินหล่ม ถ้าฉีดแล้ว โอกาสที่อ้อยที่สิล้มก็มีเพิ่มขึ้นพี่น้อง สำหรับป่าอ้อยของนายฮ่างคนบ้านนา ก็เลยบ่ได้ฉีด ธรรมดาแล้ว ดินก็หล่มพอแฮงแล้วพี่น้อง แต่สำหรับของพี่น้อง การที่ได้ฉีดก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้อง ก็แล้วแต่ความสะดวกพี่น้องคือกัน แต่สำหรับของเฮาแล้ว บ่ได้ฉีดพี่น้อง สามารถฉีดได้ นอกเหนือจากนี้แล้วพี่น้อง การสางใบอ้อย ก็ยังลดอัตราการเกิดเพลี้ยได้อีกพี่น้อง ลดอาการการเกิดเพลี้ยได้ค่อนข้างหลาย เพราะว่าเพลี้ยที่มักยึดเกาะตามข้ออ้อย ถ้าพี่น้องได้สังเกตดีๆ แล้ว ค่อนข้างหลายพี่น้อง ปีนี้รู้สึกว่าเพลี้ยมีการระบาดหลากหลายพื้นที่ เฮากำจัดเพลี้ยทางอ้อม ได้หลายอย่างเนาะพี่น้อง สำหรับการสางใบอ้อย ช่วงนี้ก็ถือว่า ย่างใกล้เข้ามาสู่ฤดูหนาว ลมก็ค่อนข้างแฮงพี่น้อง ก็มีฝนบ้างประปราย เป็นจั่งใดแน่พี่น้อง สำหรับข้อมูลมื้อนี้ สำหรับการสางใบอ้อย มาทบทวนก่อนที่จบคลิปเนาะพี่น้อง ลำดับแรกของนายฮ่างคนบ้านนา การสางใบอ้อย เพื่อเพิ่มน้ำหนักพี่น้อง เพิ่มน้ำหนักให้กับลำอ้อย สำหรับเรื่องที่สองที่พี่น้องก็ยังเข้าใจผิดอยู่ พี่น้องคิดว่าการสางใบอ้อย เพื่อกันลม อันนี้เป็นเรื่องยากพี่น้อง แต่ว่าสิ่งที่เราได้ก็คือ แน่นอนล่ะ ความแข็งแรงของอ้อย แต่ว่าเราบ่สามารถกันอ้อยล้มได้พี่น้อง ถ้าอ้อยสูงหลายคัก เทิงน้ำหนักอ้อย แล้วก็แรงปะทะของลมพายุ มันก็ต้องล้ม เป็นเรื่องธรรมดาพี่น้อง สำหรับเรื่องต่อมา ความสวยงามพี่น้อง เราได้ความสวยงาม เบิ่งแล้วสะอาดตา เวลาจ้างคนตัด หรือตัดเอง ก็ใช้เวลาบ่โดนจักเท่าใดพี่น้อง ค่อนข้างบ่โดน ถ้าเรายังมาคุมสออยู่ หรือมาสางอยู่ การใช้เวลาก็ครึ่งต่อครึ่งพี่น้อง จากที่ตัดเดือนหนึ่ง ก็เพิ่มขึ้นไป 2 เดือน สำหรับเรื่องต่อมา ปุ๋ยพี่น้อง ใบอ้อยเหล่านี้ก็สิกลายเป็นปุ๋ยในที่สุด ประหยัดปุ๋ยอีก เห็นสวยงามแบบนี้ บ่ได้ใส่ปุ๋ยหลายจักเท่าใดพี่น้อง ถ้าเราใส่สางอ้อยแบบนี้ต่อๆ ไป ก็สิเป็นประโยชน์ต่อเรา สำหรับเรื่องต่อมาพี่น้อง การกำจัดเพลี้ยด้วยธรรมชาติ ที่เคยลงให้พี่น้องเบิ่งหลายเที่ยแล้ว เนื่องจากอ้อยของแข็งแรงพี่น้อง อ้อยแข็งแรง มีความมั่นคง การเจาะค่อนข้างลำบากมากพี่น้อง ถ้าอ้อยได้แก่นแล้ว เพลี้ยก็บ่สามารถเจาะหรือว่ามาทำลายได้ สำหรับมื้อนี้ ถ้าคลิปดีมีประโยชน์ก็ซอยกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้อง กดติดตาม เพื่อพี่น้องบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่เกิดขึ้นทุกมื้อ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ